สำนักงานเกษตรอำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด มุ่งมั่นขับเคลื่อนการพัฒนาเกษตรกรรมอย่างยั่งยืน เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับเกษตรกรในพื้นที่ โดยการดำเนินโครงการส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรในหลายมิติภายใต้การสนับสนุนจากกรมส่งเสริมการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ในด้านการอารักขาพืช เราได้ดำเนินโครงการส่งเสริมการจัดการสุขภาพพืช เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ผ่านการตรวจวิเคราะห์ดินด้วยชุดทดสอบดิน Soil Test Kit การถ่ายทอดความรู้ให้กับเกษตรกรตามปัญหาที่พบ รวมถึงการส่งเสริมใช้ชีวภัณฑ์และเทคโนโลยีด้านดินและปุ๋ยที่เหมาะสม เพื่อสร้างความปลอดภัยของผลผลิตและเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรอย่างมีประสิทธิภาพ เราดำเนินการเฝ้าระวังและแจ้งเตือนการระบาดของศัตรูพืชเชิงรุก ด้วยการสำรวจและประเมินสถานการณ์ในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง พร้อมนำเทคโนโลยีการควบคุมแมลงศัตรูพืชแบบผสมผสานมาใช้ การพัฒนาเครือข่ายความรู้ด้านสุขภาพพืช เป็นอีกหนึ่งภารกิจสำคัญ โดยการพัฒนาศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนและศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน เพื่อถ่ายทอดความรู้และสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ เพื่อให้เกษตรกรมีความรู้และทักษะในการจัดการปัญหาด้านสุขภาพพืชด้วยตนเอง
โครงการส่งเสริมสินค้าเกษตรอัตลักษณ์พื้นถิ่น เราได้ส่งเสริมการพัฒนาและยกระดับสินค้าท้องถิ่น ผ่านการจัดทำแปลงพยากรณ์ การประชุมกลุ่ม และการสร้างตลาดเชื่อมโยง เพื่อต่อยอดคุณค่าและสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรในพื้นที่
ธรรมชาติสภาพแวดล้อม อันนี้ก็ต้องใช้นะอากาศความชื้นอุณหภูมิ ที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา รวมถึงปัจจัยในการผลิต
สำนักงานเกษตรอำเภอคลองใหญ่ ได้ส่งเสริมและพัฒนาวิสาหกิจชุมชนผ่านการอบรมเสริมทักษะกรรมการบริหาร พัฒนาแหล่งเรียนรู้และจัดประกวดวิสาหกิจชุมชนดีเด่น เพื่อสร้างต้นแบบและเสริมศักยภาพให้กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเข้มแข็ง และสามารถบริหารจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ฝากดูงบด้วยนะครับ มีช่องอะไรมีช่องทางอะไรก็เอาลงให้กลุ่มวิสาหกิจพวกนี้
ในยุคเกษตรกรรมสมัยใหม่ เราได้ส่งเสริมและพัฒนา Smart Farmer และ Young Smart Farmer ผ่านการอบรมและสนับสนุนด้านเทคโนโลยี เพื่อให้เกษตรกรสามารถปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม และความต้องการของตลาดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในด้านยุทธศาสตร์และสารสนเทศ เราได้ปรับปรุงข้อมูลทะเบียนเกษตรกร วาดผังแปลงดิจิทัล และพัฒนาระบบสารสนเทศ เพื่อให้ข้อมูลการเกษตรเป็นปัจจุบัน และช่วยเกษตรกรวางแผนการผลิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ
เหมือนเขา ครับผม ไปไหนครับ
มาเอาสมุด
สวัสดีครับเชิญครับมาเอาสมุดเชิญด้านในเลยครับ ดูเลยครับของอำเภอคลองใหญ่เอ้ยตำบลคลองใหญ่นะครับ
สนอง
สนองนะครับอ๋ออยู่ไม้รูดอ่ะถ้าไม้รูดดูที่ตะกร้าของไม้รูดนะครับ
วัยรุ่น
ครับเจอแล้วใช่ไหมครับ
สำนักงานเกษตรอำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด ยังคงมุ่งมั่นในการส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกรในทุกมิติ ด้วยเป้าหมายสำคัญในการสร้างความเข้มแข็งให้กับภาคเกษตรกรรม และยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรให้มั่นคงและยั่งยืน
มีประเด็นอะไรไหมที่หนักใจหรือมีประเด็นอะไรไหมท่านเกษตรเชิญครับ มาใหม่ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะ
แล้วแทนคนเดิมนี้รักษาการใช่ไหมอ๋อนึกว่าคนมาใหม่